เพื่อประโยชน์สุข เรามาปลูกจิตสำนึก ให้ความหวังมีพลังอย่างลึก เป็นรากแก้ว ด้วยหัวใจมั่นคงแน่แน่ว สู่แนวทางสร้างสรรค์ ช่วยกัน ต้านทุจริต
ฝนฟ้าปีนี้มันบ่ค่อยดีเลยเนาะพ่อมึง ฝนก็บ่ตกต้องตามฤดูกาล สายลมพัดผ่านก็บ่มี อากาศก็ร้อน
ผลผลิตปีนี้นาเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด จักสิคุ้มค่ากับที่ลงทุนไปบ่ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี หนำซ้ำเหตุการณ์บ้านเมืองก็บ่ฮู้สิลงเอยจั่งใด พ่อละหนักใจอีหลี
ทนก่อนเด้อจ้า ถ้าลูกสอบติดราชการ พ่อกับแม่จะได้บ่ต้องเมื่อย
บ่เป็นหยังดอกลูก ถึงลูกสิมีงานทำ
ตอนประท้วงตอน
หรือบ่มีงานทำ พ่อกับแม่ก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ดี ชีวิตชาวนา
ตอนที่เราไปขายใส่แต่ตอนที่ประท้วงขอโทษ
ก็แบบนี้ล่ะ สิวางมือก็บ่ได้ สิปล่อยให้ที่ดินว่างเอาไว้ก็เปล่าประโยชน์
ไม่เป็นไร
เอาเอาฟ้าวเฮ็ดให้เสร็จ จักหน่อยเพิ่นสิมารับซื้อข้าวแล้ว สิบ่ได้ขายข้าว
ใส่หมวกไปเป็นใส่หมวก
ด้านในด้านซ้ายด้านขวา ด้านในด้านซ้ายด้านขวาใครมีข้าวขายให้มาทางนี้ เจ๊สีคนงามคนนี้ เจ๊สีคนงามคนนี้ซื้อราคาดีรีบมารีบมา
ขออนุญาตนะครับ
รีบมารีบมา
อ้าว สวัสดีจ้าเจ้
สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างละจ้าผลผลิตปีนี้ ได้เยอะไหมข้าวนาเอง
ก็บ่ค่อยดีดอกครับเจ้ ปีนี้ปุ๋ยก็ราคาแพง ค่าแรงก็ราคาขึ้น ผลผลิตก็บ่คุ้มทุนเลย
เอาน่าเป็นธรรมดาของเศรษฐกิจนั่นแหละ มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา อย่าไปซีเรียสสู้ต่อไป เจ๊ให้กำลังใจเองนะ
เกลียดจริตมันมาก
ไหนล่ะ ข้าวที่จะขายเอามาชั่งดูซิได้กี่กิโลกัน
มามา
อ่ะได้30 กิโลนะ
เอาเจ้ก็สิได้หน่อยแท้ข้าวกอนกระสอบแบบนี้ยังได้40 กิโลอยู่เลยหรือว่าเป็นเพราะตาสร้างเจ้หรือเปล่า
อ้าว เอ็งมาพูดสีสวยอย่างนี้ไงวะ ข้าก็ใช้ตัวนี้มานานละ ไม่พอใจก็ไม่ต้องขายเชิญเองกับแม่เองแบกกระสอบไปขายที่ตลาดนู่น อุปะจะหาว่าข้าโกงตาช่างกันหรือ ดีแค่ไหนดีข้ามาซื้อให้ถึงที่ ไกลก็ไกล ถนนหนทางก็มีแต่หลุมมีแต่บ่อ หน่วยงานราชการบ้านเองก็ไม่ดูแลมั้งวะ
ขอโทษแทนล กฉันด้วยจ้าเจ้ มันบ่ฮู้ประสีประสาอิหยังดอก
เอาแม่คือว่าจังซี่คือสิยอมง่ายแท้เฮาเป็นผู้ถูกกระทำเน่พ่อกับแม่ให้ปกป้องคนผิดแหม่นี่แค่ครอบครัวเฮาแล้วคนอื่นล่ะ ก็คือสิถือโกงคือกันแม่นบ่มันรวยขึ้นเฮาจนลง แบบนี้หนูสิบ่ทน
อีพวกชาวนาหน้าโง่ ถูกข้าโกงตาชั่งและยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> รวยเว้ย
อิ่มไหม ตอบฉันที เธออิ่มแล้ว อยากให้ทบทวนดีๆว่าสิ่งที่คุณได้มา นั้นมาจากไหน มาจากพื้นแผ่นดินไทยหรือเปล่า อายไหม ตอบฉันที ทำแล้วชีวิตคงสบายดี ไม่ได้เห็นแก่ตัว แค่เห็นแก่ตน ใครจะจนช่างมัน ฉันสบายพอ บ้านเมืองถูกโกงกิน ทรัพย์สินถูกทำลาย ความเจริญดับหายเพราะใครไม่กี่คน จากนี้ขอสัญญา ว่าฉันจะไม่ทน คนที่มาโกงกินบ้านเกิดเมืองนอน
โหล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  ห่วยไม่มาหอนดีแต่สงสัยมันพังละมั้งเดี๋ยว
เอาดีๆเอาดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ วันนี้ก็มีเรื่องมาประกาศสำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ใดสนใจที่สิขายเขาวันนี้รถเพิ่นมารับซื้อเขาเพิ่นให้ราคาดีหลาย ผู้ใดสนใจก็ให้มาติดต่ออยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเด้อเอา มื้อนี้ก็มีเรื่องมาประกาศซะมีละ
สวัสดีจ้ะผู้ใหญ่ขอบคุณมากมายที่ช่วยประกาศ นี่จ้ะคุณ พ่อผู้ใหญ่เห็นบ่นออกไหมว่าไม่ดี
แม่นหยังล่ะคุณเจสีแม่นหยังล่ะคุณเจสี
รับหรือไม่รับ
รับครับรับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาในบ้านก่อนมา
หลังใดหลังใดหลังใด
หลังนั้นหลังนั้น
หลังใดหลังใด
นั่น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 
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่บ้านบ่จ้า
เอาอยู่ลาไว้จังไหน
ผู้ใหญ่คือไห้เจสีมาซื้อเขาในหมู่บ้านเฮาเจ้าบ่ฮู้ติว่าเพิ่นโกงชาวบ้านโกงตาซัง
ห่วยห่วยใจเย็นๆมีหลักฐานบ่ล่ะสิไปกล่าวหาเขามั่วๆแบบนี้มันบ่ได้เด้เขาสิฟ้องกลับเอา
ถึงตอนนี้พวกหนูจึงบ่มีหลักฐาน แต่ผู้ใหญ่ก็ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชาวบ้านแหน่เด้อจ้าถ้ามันเกิดขึ้นอีหลี คนที่เดือดร้อนก็คือชาวบ้านเฮาเด้
เออเดี๋ยวสิเบิ่งให้
ไปไป กลับเขา เจ๊ดูนั่นดูนั่น นั่นนั่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอา เอ็งอีแล้วรู้ว่าอีหนู กล่าวหากันลอยๆแบบนี้อยากนอนคุกหรือวะไหนละหลักฐานมีไหมล่ะ ไม่มีสินะไก่อ่อนเอ้ย
ถึงตอนนี้ข่อยจึงบ่มีหลักฐาน แต่สักมื้อหนึ่งข่อยจะมาจัดการกับเจ้าให้ได้ คนแบบเจ้าบ่คู่ควรที่สิมาทำมาหากินในหมู่บ้านนี้
เอาละเอาละล่ะเอ้ยส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะที่กล้าพาพวกอ้ายลุกขึ้นสู้
ไปครับครับเฮาไป
สู้กับพวกโกงกินบ้านกินเมืองเฮา การทำดียึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เห็นถูกเป็นถูกเห็นผิดเป็นผิด พวกโตก็เปรียบคือต้นกล้าที่สิเติบใหญ่สร้างร่มสร้างเงาให้ไทบ้านเฮาอ้ายเป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อ เพราะบ่มต้นกล้าความดีลงบนแผนที่ประเทศไทย ใส่กระถางหัวใจ เยาวชนดอกผลของชาติรดด้วยความรักศรัทธา หวังต้นกล้าเป็นช่อสะอาด เติบโตเป็นร่มเงาของชาติ แข็งแกร่งมั่นคง ซื่อตรงในความดี จะภาคไหนบนแผ่นดินทอง หากพี่น้องรักสามัคคี รวมพลังที่มี สร้างลูกหลานให้มีภูมิคุ้มภัย แม้สิ่งชั่วร้ายโหมกระหน่ำพายุอาธรรมจู่โจมเพียงใด มือสีขาวจะกอดกุมหัวใจ สร้างธรรมนำไทย ชนรุ่นใหม่ยืนยง เธอคือต้นกล้าสีขาว เยาวชนของชาติ เธอคือช่อสะอาด ช่อใหม่โตไปไม่โกง และเธอคือหนึ่งความหวัง มวลพลังสุจริตมั่น คง ปกป้องไทยใต้ร่มไตรรงค์ช่วยปราบโกงทุจริตกินเมือง มาลุง ลุง ไปเลย ตั้งแต่เจ้ถูกจับไป คนในหมู่บ้านเฮาก็ลืมตาอ้าปากได้ อ้ายต้องขอบใจโตหลายๆเด้อที่มาซอยปลุกกำลังใจให้ชาวบ้านลุกขึ้นสู้ต่อการทุจริต ให้กล้าที่จะออกมาต่อต้านคนที่โกงกินบ้านกินเมืองเฮา
บ่เป็นหยังจ้าอ้ายบ่ว่าไผที่สิมาโกงกินในหมู่บ้านเฮาหนูก็สิบ่ยอมให้หมู่บ้านเฮาถูกเอารัดเอาเปรียบ
พวกเฮา
สิบ่ทน
กับการทุจริต
ทุกรูปแบบ
มวลพลังสุจริตมั่นคง ปกป้องไทยใต้ร่มไตรรงค์ช่วยปราบโกงทุจริตกินเมือง